บางพื้นที่ในขณะนี้มีฝนตกลงมาสะสมเพิ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะทำให้ต้องมีคำเตือนไปยังประชาชนให้เตรียมความพร้อมรับมือหนึ่งในนั้นคือที่เทศบาลตำบลลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ค่ะเตือนคนริมน้ำและคนที่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมให้เตรียมรับมือกับน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากหลังจากในพื้นที่มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องขณะที่ทีมร่มบินสมาคมเตือนภัยพิบัติภาคเหนือและเครือข่ายนำเอาสิ่งของไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ทีมร่มบินจากสมาคมเตือนภัยพิบัติภาคเหนือร่วมกับทีมร่มบินสุโขทัยสกายและทีมร่มบินจากหลายจังหวัดนำเครื่องร่มบิน 12 เครื่องลำเลียงถุงยังชีพ 200 ชุดไปมอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยค่ะ ก็ใช้วิธีการหย่อนลงไปนะคะ จะเห็นว่านี่เป็นสภาพพื้นที่ของบ้านกรุงกรักและบ้านใหม่กรุงทองตำบลท่านางงามอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งรับน้ำมาตามโครงการบางระกำโมเดลค่ะล่าสุดสถานการณ์ในพื้นที่ยังทรงตัวอยู่นะคะปัจจุบันมีน้ำท่วม 170,000 ไร่คิดเป็นปริมาณน้ำ 369 ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งก็เป็น92%ของพื้นที่โครงการค่ะ ส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์หน่วยกู้ภัยและทีมประดาน้ำยังคงค้นหาเยาวชนอายุ 15 ปีชาวตำบลศาลเจ้าไก่ต่อในอำเภอลาดยาวหากันมาเป็นวันที่ 3 แล้วนะคะหายไประหว่างที่ไปเล่นน้ำกับเพื่อนที่ฝายทดน้ำคลองขุนราชเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ประสานขอปิดประตูน้ำ ของฝายคลองขุนราชเพื่อที่จะลดระดับน้ำและความรุนแรงแต่ก็ยังไม่พบนะคะ ส่วนในเขตเทศบาลตำบลลาดยาวเจ้าหน้าที่ไปติดตั้งเครื่องสูบน้ำและถุงบิ๊กแบ็กป้องกันน้ำไหลเข้าท่วมพื้นที่เศรษฐกิจค่ะเนื่องจากมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องทั้งในอำเภอแม่วงและอำเภอลาดยาวจึงต้องเตรียมรับน้ำป่าไหลหลากนะคะ ส่วนที่จังหวัดตากตลอดทั้งคืนเจ้าหน้าที่ต้องสูบน้ำออกมาจากถนนสายตากแม่สอดในตำบลแม่ท้ออำเภอเมืองตากค่ะทำให้น้ำท่วมขังตั้งแต่เมื่อวานลดระดับลงไปได้บ้าง แต่ในเส้นทางยังคงมีดินสไลด์บางช่วงนะคะจึงต้องจัดกำลังเข้าอำนวยความสะดวกให้กับคนที่ต้องใช้ทางค่ะ